สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ kaison Chanel พา เอฟ ซี มา รู้จักต้นไชยา หรือคะน้าเม็กซิกัน ต้นชูรส ต้นมะละกอกินใบครับ ที่เรารู้จักกันครับ ซึ่งเป็นไม้พุ่มมีลักษณะใบสีเขียวคล้ายใบมะละกอครับ เมื่อเด็ดออกมาจะมียางสีขาว ต้นโตง่ายครับ และอาจจะมีความสูงได้ถึงหกเมตรครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว ซึ่งเป็นผักที่นิยมนำมาปรุงเป็นอาหารในประเทศเม็กซิโก กัวเตมาลา และประเทศแถบอเมริกากลางครับ ตอนนี้กำลังแพร่หลายในประเทศไทยเรานะครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีว่าเป็นผักที่มีประโยชน์ด้านโภชนาการเยอะครับ นี่ kaison Chanel มาปลูกประมาณสิบต้นครับ ซึ่งก็นี่ครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับของ kaison Chanel ครับ สิบต้นนี้ก็กินแทบไม่ทันแล้วครับ kaison Chanel ก็คิดค้นได้หลายเมนูแล้วครับตอนนี้ เมนูหลักๆเลยครับ นำไปลวกกินกับน้ำพริก น้ำพริกอะไรก็ได้ครับ น้ำพริกปลาทู น้ำพริกแจ่ว ลวกกินกับส้มตำนี่ก็สุดยอดครับ ตอนนี้ไกสอนกำลังจะขยายพันธุ์อยู่ครับ เอฟ ซี ครับ เพราะว่าสิบต้นนี้ไม่พอครับ เพราะว่าคิดเมนูได้อีกหลายเมนูครับ ข้าวผัดคะน้าเม็กซิกันครับ และก็ทอดไข่ใส่คะน้าเม็กซิกันเนี่ยก็โหก็สุดยอด ก็เลยจะขยายพันธุ์เพิ่มครับ เพราะว่าเป็นผักที่ประกอบอาหารได้หลายอย่างครับ ต้มปลาคะน้าเม็กซิกันก็สุดยอดครับ ครับซึ่งเป็นผักที่ มีประโยชน์ครับ มีคุณค่าทางโภชนาการ มากกว่าผักโขมบ้านเราถึงสองเท่าครับ มีแคลเซียมสูง ถึงสี่ร้อยมิลลิกรัมครับ มากกว่าผัก หลายๆอย่าง จึงนิยม นำมาปรุงเป็นอาหารครับโดยเฉพาะผู้ที่ ชอบกินมังสวิรัตินี่ครับ แนะนำเลยครับต้นคะน้าเม็กซิกันนี่ครับ มีคุณค่าทางอาหารสูงครับ มีใยอาหารมีพลังงานเยอะครับ เรามารู้จักประโยชน์แล้วก็สรรพคุณของผักชยานะครับ ซึ่ง ต้นไชยานะครับก็จะประกอบไปด้วย สารอาหารหลายอย่างครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ นี่ครับใบสีเขียวแล้วก็ ยอดสวยๆอย่างนี้ครับ ช่วยในการหมุนเวียนโลหิต ช่วย ย่อยอาหาร ช่วยในการมองเห็น บำรุงสายตา รักษาโรคหอบหืด ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยบรรเทาริดสีดวงทวาร ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยป้องกันอาการไอ ล้างพิษในตับ ป้องกันอาการปวดหัว เพิ่มแคลเซียมในกระดูก รักษาโรคกระดูกพรุน ลดอาการสะสมและ ลดการติดเชื้อในปอด ด้วยนะครับ นี่ครับ สรรพคุณเยอะจริงๆครับ เอฟ ซี ครับ ยังไม่หมดเลยครับ ป้องกันโลหิตจาง โดยเพิ่มธาตุเหล็ก ให้กับเลือดครับ ควบคุมระดับน้ำตาลให้ผู้ป่วยโรคเบาหวานครับนี่ครับ โรคเบาหวานก็ ทานได้ครับ ช่วยบรรเทาโรค ไขข้ออักเสบ ปรับสมดุลของระบบการเผาผลาญ ลดการอักเสบในเส้นเลือด ช่วยฆ่าเชื้อในปอด บำรุงสมอง ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพครับ โอ้ เยอะแยะมากครับ ต้นไชยา หรือต้นคะน้าเม็กซิกัน ต้นผงชูรส หรือต้นมะละกอกินใบ นี่ครับ มีสรรพคุณเยอะมากครับ เอฟ ซี ครับ เห็นสรรพคุณเยอะๆอย่างนี้นะครับ ก็มีโทษเหมือนกันนะครับ ถ้าเรานำไปรับประทานโดยไม่ถูกวิธีนะครับ เอฟ ซี ครับ แนะนำให้ก่อนรับประทานนะครับ ให้โดนความร้อนก่อน อย่างน้อยหนึ่งนาทีครับ เอฟ ซี ครับ เพราะต้นไชยาหรือว่าคะน้าเม็กซิกันนี่ครับ เขามีสารกลูโคไซด์ครับ หรือสารพิษจำพวกไซยาไนด์ครับ ก่อนจะรับประทานเราต้องทำให้สุกก่อนครับ โดยนำไปต้มหรือไปผัดนะครับ ไปลวกกับอย่างน้อยหนึ่งนาทีครับ ก่อนมารับประทาน จากนั้นเราก็จะได้ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีโทษครับฝากเป็นผักประจำบ้านอีกชนิดหนึ่งนะครับ ผักไชยาหรือคะน้าเม็กซิกันครับ นี่ครับ kaison Chanel ปลูกไว้ครับ สิบต้นครับตอนนี้ ไม่พอกินครับ พอไกสอนคิดเมนูได้หลายอย่างครับ เมื่อวานนี้ก็เจ็บครับ นี่ครับ เด็ดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอยางสีขาวนี่ครับ นี่ครับ เพิ่งเด็ดไปเมื่อวานนี้ครับ นี่ก็ของ kaison Chanel นี่ครับ โอ้โห แตกยอดดีมากครับ ยอดขาวเขียวอ่อนๆอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับหวานนะครับ แนะนำให้ เอฟ ซี ครับ ปลูกแล้วให้แตกยอดมา นี่ครับ ตอนแรกเราก็ปลูกให้ต้นสูงประมาณนี้ครับ เท่ากับเอวเรานะครับ จะได้เก็บง่ายครับ เมื่อสูงเท่ากับเอวเราแล้วเราก็เด็ดครับ เด็ดเขาก็จะแตกยอดออกมาครับ ยอดยาวประมาณสักคืบหนึ่งก็เด็ดอีกครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับ เนี่ยครับ kaison Chanel เด็ดครับ ซึ่ง ลำนี้ครับ ต้นนี้ครับออกมาเนี่ยครับ เด็ด ตอนแรกก็เด็ด ตอนต้นประมาณ เข่าครับ สูงมาอีกก็เด็ด เด็ด เด็ด ตอนนี้อู้ยอดเยอะมากครับ นี่ครับ แนะนำให้ <coughs> เด็ดอยู่บ่อยๆครับ ยิ่งเด็ดเขายิ่งแตกครับ ยิ่งแตกยอดเขาก็จะได้ เนี่ยไม่แก่ครับ ยอดเขียวอ่อนอย่างนี้ครับ กำลังอร่อยครับ เดี๋ยววันนี้kaison Chanel จะ ทำอีกหลายเมนูครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ ฝากไว้เป็น ผักประจำบ้านหรือว่าประจำครัวอีกชนิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับ กินง่ายครับ ประกอบอาหารได้หลายเมนูครับ เดี๋ยวจะพาไป ผัดทำข้าวผัด คะน้าเม็กซิกันกันครับ ตั้งชื่อให้หรูๆนะครับ เป็นน่ารับประทาน ฝาก เอฟ ซี ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ